อ่ะคำถามต่อนะคะ ตั้งหิ้งพระเริ่มต้นยังไงดีคะ คุณพี่น้ำทิพย์นะคะ
อ่าตั้งหิ้งพระก็คือตั้งวันเสาร์กับวันอังคารนะครับแปดโมงเช้าสิบแปดนาทีนะครับ ปีมะโรงเป็นคนตั้งนี่คือดีที่สุดเลย
ค่ะ อ่า นะคะมีคำถามอีกนิดนึง
นะครับลองลอง ครับ
นะ อาจารย์ในเพจ Facebook นะคะคุณพี่อรุณนะคะ
ครับ
สวัสดีอาจารย์นะคะ แล้วก็คุณพี่กนพัฒน์
ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์จะเปิดร้านหันหน้าไปริมบ่อดีไหมคะ
ริมบ่อทางทิศไหน
อ่า ต้องดูตรงนี้เนาะ
<laughs> ถูกไหมอย่างเช่นริมบ่ออยู่หลังบ้านเนี่ยถูกไหมคือเอาทิศเป็นหลักนะครับ
จริงใช่ ค่ะ ค่ะ คุณพี่ภูนศักดิ์ค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
อ่า อาทิตย์ก่อนเนี่ยอาจารย์ เอ่อ บอกว่าจะให้น้ำเต้าไม่เห็นส่งมาให้เลย
อ๋อสิ้นเดือนสิ้นเดือนสิ้นเดือน
เออต้องฟังให้
อ่าสิ้นเดือน
ฟังให้ดีนึง คือเราลงชื่อไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวนะคะ
นะ ลงเรียบร้อยแล้วรอรอส่งรอส่งรอส่งใจเย็นเย็น
ให้แน่นอนนะคะ คุณพี่ธนงแชร์ให้แล้วนะคะ
มีที่อยู่เรียบร้อยส่งได้แน่นอนไม่ต้องกลัว
อ่าไม่ต้องห่วงนะคะเอาแหละเดี๋ยวขอเปิดสายแล้วกัน
ครับ
เพื่อที่จะให้พูดคุยกับอาจารย์ เตรียมกดเลยนะคะ ถ้าเกิดใครกดในช่วงเวลาที่ยังมีการ on air อยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะแจกน้ำเต้า อาจารย์โชคดีจะแจกน้ำเต้านะคะ
ครับ
หนึ่ง ลูกสำหรับ หนึ่ง สายนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า สี่ โทรเข้ามาเลยณตรงนี้ตอนนี้นะคะ สอบถามอาจารย์เรื่องของฮวงจุ้ยนะคะแล้วก็ฝากช่วยแชร์ด้วยนะคะ
ครับ
ช่วยแชร์ใน YouTube ในเพจ Facebook ด้วยนะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
อื ม
อย่าลืมค่ะ ศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ไม่มีการทุบทิ้งรื้อถอนแต่อย่างใด ดูแลเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ครับ
อ่ะ คุณพี่ณฤมลนะคะ ถามต่ออีกนิดนึงนะคะ บอกว่า อ่า บ้านตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ลูกสาวนอนห้องหน้าบ้านแต่ลูกสาวไปเรียน แต่ตอนนี้เนี่ยลูกสาวจะเข้าบ้านหลังที่สอง
ครับ
เข้าบ้านห้องที่สอง ลูกชายไม่ยอมมานอนห้องรองลงมาจะแก้ไขยังไง
ต้องแก้ไขไงคือเดี๋ยวอาจารย์ต้องถามก่อนเริ่มต้นเนี่ยเราต้องตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ถูกหลักให้ถูกต้องก่อนถ้าเราตั้งดีนะครอบครัวมีความสุขมากเลย
ค่ะ
เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของหลายหลักหลากหลายเลยนะครับคุณลองเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราไป
อืม
ลงเจของคนจีนนะเข้าไปสิ่งแรกเลยนะก็เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาต้องหันมาปะทะกับเรา
ค่ะ
นะคือเหมือนกับว่าถ้าเราตัวเราเขาเรียกว่าสิ่งอะไรที่ไม่ดีที่ติดตามตัวเราเนี่ยออกหมดเลย
อ
นะอันนี้อืยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับแต่ถ้าถามอาจารย์เนี่ยพยายามไปไหว้พระองค์ที่ใหญ่นะใครต้องการงานใหญ่ๆควรจะไปไหว้พระองค์ใหญ่ๆแล้วสิ่งที่ได้สมปรารถนา
ม ใช่ ค่ะ อ่า
นะครับ
นะคะ อ่ะ คุณพี่ธนงบอกแชร์ให้แล้วนะคะขอบพระคุณค่ะนะคะ
ครับ
คุณพนิษฐ์นะคะ ถามว่าอาจารย์ยังมีน้ำเต้าลูกเล็กให้บูชาไหม
ยังมีอยู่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 นะครับก็โป่รโมชั่นของอาจารย์ก็คือสมมติว่าคุณซื้อบูชาสองลูกอาจารย์ก็ใช้พิเศษคุณอีกสองลูกเลย
ยังมีอยู อ่า เหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
นะครับ ครับ
นะคะ อ่ะ คุณพี่นครสยามลูมิเนียมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์
อ่า
สวัสดีครับอาจารย์นะคะ ก็ อ่ะ ตอนนี้เปิดสายนะคะ ใครสนใจที่อยากจะได้
อืม
น้ำเต้าจากอาจารย์ด้วย อาจารย์ให้นะคะ ก็โทรมาได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า สี่ นะคะ นะคะ โทรอีกรอบหนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า สี่ โทรมา ตอนนี้นะคะ พูดคุยกันในรายการถามเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งน้ำเต้าไปให้หนึ่งลูกนะคะ
ครับ บางคนไม่กล้าโทรมาแล้วพอได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวไหมบางคนบางคนได้แล้วไงพอบาได้เอาไม่ไม่ไม่โทรแล้วอาจารย์เกรงใจอาจารย์มากเลยอาจารย์แจกจนแบบว่าไม่เอาละ
<laughs> โทรมาเถอะค่ะ อ่า